ค่ะสวัสดีนะคะมาเจอกันอีกแล้วนะคะช่องพังน้องแตงโมนะคะนี่นะคะ วันนี้ก็พาน้องแตงโมนะคะมา
เล่นโคลน
กินน้ำมาอาบน้ำแล้วก็มาเล่นโคลนนะคะ
มาสปาครับมาสปา
พาน้องมาทำสปานะคะมาทำสปานะคะคุณพ่อคุณแม่จ้านี่นะคะดูสาวท้องน้องแตงโมนะคะ สาวท้องนะคะเชือกนี้นะคะชอบเล่นดินนะคะชอบเล่นดินเล่นโคลนมากๆเลยนะคะ โอ้ย จะเล่นสไลเดอร์นะคะ ถอยหนูไอ้ตะเลย
ถอยถอยนู่นถอยถอย
ถอย
ถอย
ถอยเลยโมถอยตะเลย
ถอย ถอยลูกถอยโมจ๋า หนึ่งสอง
ตะเล ย
ถอย
ไหม นี่นะคะก็ลงสระเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สระเจ้าของบ้านยิ่งห่วงด้วยนะคะคุณแม่จ๋ายังจะลงอีกนะคะ สาวทองก็ค่อนข้างดื้อมากๆเลยพี่โมจ๋าทำไมหนูดื้อจังเลยลูกฮะ ไม่ใช่แตกสระเขาละโบ
สระนี้เอาไว้ให้ เอาไว้ให้ลูกสาวสระนี้เอาไว้ให้ลูกนะลูก
แตงโม ไม่ใช่แตกละโบโน
ไม่แตก
ฮะโมจ๋ามา
ไม่แตกไม่แตกครับ
เฮ้ยยังกับโมโหโกรธใครมาเลยนะคะน้องแตงโมสาวทองนะคะนี่นะคะเอาเลยลูกเต็มที่หนูเลยอะ เล่นสระเขาด้วยกิน บัวสวยๆของเจ้าของบ้านด้วยนะคะโอ้ย อะไรขนาดนั้นเนาะแตงโม
แต่ของมาอยู่ครับขโมยขโมยเล่นนะครับ
โกรธพ่อควานหรือเปล่าลูกฮะ เรียบร้อยเลยบัว
ไม่รู้ไปโกรธใครมา
บัวเรียบร้อยแล้วโอ้ยน้องแตงโมก็กิน บัวด้วยใช่เลยน้องแตงโมฮะ
อาจารย์เอออาจารย์
จ้า
อาจารย์บิน
สะบัวสวยๆถอย
ถอย
ถอยเลยถอย ถอยก็ง่าถอยเออ
เรื่อง เราลักที่จะไปกี่พุงได้เทืองแล้ว
สระบัวสวยๆก็กลายเป็นสระบัวขุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะเอาเลยแตงโมเออ นี่นะคะน้องแตงโมก็ แกล้งพ่อควานแล้วนะคะแกล้งพ่อควานแล้วนะคะ อ่ะอารมณ์ในอีกเล่นอยู่ดีๆอ่ะเดินไปเฉย
กินหญ้าก่อนค่ะ
อ่ะ
โอ้ยจีน่าตื่นละ
อะไรของหนูเนาะแตงโมปิดเด้อเลยปิดเด้อ
พื้นที่กับแคบด้วยลูก เดี๋ยวเปิดเริ่มละ
อารมณ์ในอีกเนาะเล่นดินเล่นโคลนอยู่ดีๆก็ไปเฉยเลย เนาะพี่โมจ๋า เล่นอยู่ดีๆทำไมหนูเดินไปเฉยเลยลูกฮะ นะคะก็ธรรมชาตินะคะธรรมชาติกับน้องแตงโมนะคะ ก็จะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะในแต่ละวันนะคะของสาวท้องน้องแตงโมนะคะ กิจกรรมทุกวันของน้องนะคะพอควันไม่ควันก็จะให้น้องนะคะได้เดินออกกำลังกายแล้วก็เดินกินหญ้านะคะและที่สำคัญของน้องนะคะน้องก็ จะได้เล่นน้ำสระนะคะแล้วก็ได้เล่นเล่นโคลนนะคะ ก็จะเป็นปกติชีวิตประจำวันของน้องแตงโมในแต่ละวันนะคะ เเล่นน้ำอยู่ดีๆนะคะรีบเดินมาเฉยเลยแตงโมจ๋า ตามอารมณ์นะคะช้างท้องไม่ทันเลยนะคะพ่อควานแม่ควานนะคะ อารมณ์เปรปรวนอารมณ์หงุดหงิดนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวน้องกินเสร็จน้องก็คงจะไปสระโตหรือเปล่าเนาะ
เอาที่แม่ยนเส้น
แต่หนูห้ามไปใกล้ต้นมะพร้าวต้นกล้วยเขานะลูกห้ามเลยนะ ไปใกล้ไม่ได้นะหนูยิ่งชอบ
ไม่กินหรอกค่ะแต่ขโมย
<laughs> หนูยิ่งชอบขโมยต้นกล้วยต้นมะพร้าวเขาด้วยนะลูกหนูห้ามไปใกล้เลยนะไม่ได้นะ เจ้าของเขาหวงด้วยนะลูกนะ หนูกินหญ้าหนูก็กินแต่หญ้านะหนูห้ามไปขโมยต้นกล้วยนะได้ยินไหมแตงโม
หนูไม่กินค่ะแต่หนูขโมย หนูไม่กินค่ะแต่หนูขโมยกินค่ะ
พี่โค้กทำอะไร ฮะ พี่โค้กได้อะไรมากัด ให้แม่ดูหน่อยหนูได้อะไร หนูไปเอามาจากไหน
ว่าแม่
แตงโมจ้ารู้สึกว่าหนูจะชอบตรงนี้มากๆเลยนะลูกนะ แม่เห็นหนูกินหนูไม่อยากจะขยับไปไหนเลย สงสัยยากจุดนี้คงจะอร่อยแน่นอนเลย
นี่นี่เครือนี่ครับนี่
คุณพ่อ
มันมีเครือ เขาเรียกว่าเครืออ่ะหมอเครือหมอบ
อืมเสื้อหมอบ โอ้ยกินไม่ขยับสงสัยน้องคงจะอร่อยนะคะอร่อยแน่นอนเลย
นี่ครับ แยกไปเลย ไม่อะไรเลย
ไปสะปลาเดือนไปเลยเลยเดือแสงคลังเลยจี
นะ
จี
เนื้อหายซอยดิ
จอดมา
หายซอยไอ้นี่
กี่ฮะเออเดือนายคัสคลังมองไม่แสงเปียเปียกี่แม่วะลอยไอ้วะตุสดหลัง
หือกะเออ หัวใส่ตะรูแล้ว
เจบบินเออฮันเตแล้ว
ง่ายใส่มันนะ
ไอ้แสงดีนัวเดเมนติคลังเปื้อเดือบัวลดอย่างสดหลังเอากี่ เนาะ ไอ้ดิ้งเปื้อบอกไอ้เตนแสงจี ไม่เด้อไอ้ค่ะกระดิ่งเออกี่ เนาะ มักแซงแม่แม่บ่เชื่อบนไอ้เตนแซงคำเบิดตะเลย
ไอ้กินจัดนะ
ไปแล้วไอ้แซงเต็มที่เลยเด้สดหลังเลยนี่ แม่มาเด้อไอ้รถ
เล่นได้ดิ
โมเอ้ยห้ามนะลูกต้นกล้วยข้างหน้าหนูห้ามนะ ตะเลยเฮ้ยเด้อรถยวบซ้ำกีแล้ว
ด้านรถหนากระดาษซอก
เนื้อซออุนะ ไม่เกตไอ้ก็ดิ่งวะกี่
กินไอ้เฮ้ยเคียงไอ้ชายซอกที
ก็ไม่ มันจะกระจีนให้อ่ะบ่เคยแซงไว้ซ้ำกีเออ
เออมันจะแม่เปิดได้รถอยู่
เนาะ
วิไอ้ไม่ปล้องก็บนหน้าก็ได้ เออบนได้
ก็ไอ้แซงเต้นนะนี่
และพื้นน้องพื้นลาดปูน
นั่นลาดก็ไอ้กระเดือปะโกแต่เลยเปิดเดือไอ้แซง ไอ้วุ่นลิมได้ว่าเตะ
เออแต่วิ่งใช่ไหม
กระดบ กระดบพื้นไอ้เต้นกระดบพื้นสดหลังไงนี่หนูไอ้เอ้ย โมจ๋า หันหน้ามาวะลูก
ใช่ใช่กับพื้นเหรอ ผมใช้งานทั้งพื้นเลย
เว้ย ไอ้แสงพื้นให้โมไอ้แสงสุดหลังดีหนัวปื้อบ่ไอ้แสงจน
เออถุง ลึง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 
ต้นกล้วยข้างหน้าหนูห้ามนะคะพี่โมห้ามนะลูกนะ
ห้ามนะลูกถ้าขโมยขโมยได้
ไม่นื้อไปปูดเหาะนาเปิมหลังสอกซ้ำหนึ่งคนเปลี่ยน
เล่นนะครับเล่นลงอย่างนี้
โมเอ้ยป้า
อย่า ย้อนจ้ากับบาดูที่หมู
ปะเด้อก็น่าจะเจียนในคันเปลียดเนาเด้อ
ครับจ้าเออ จ้าจ้าถึงดูในเราในไม่ใช่ใช่ จ้าจ้าจะสป้าเลยปั๊บเลย
เบอะเตโกยอันนี้ละโบ
เออ ออกจะเลยนี่เนาะขอบคุณจ้าสมแบบสบายสบายเลยนี่
ค่ะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องพังน้องแตงโมให้ด้วยนะคะ
ครับติดตามด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ก็คลิปหน้าเดี๋ยวพ่อขวัญแม่ขวัญก็จะมาลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ